สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านป้าสุ ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าสุจะ พามาดู เสื้อผ้าเด็กๆสวยงามนะคะหมีตัวนี้สวยจังเลยค่ะ สวยนะคะ น้องหมี ชุดเด็กน่ารักมากเลยนะคะ มาดูเสื้อผ้าเด็กกันนะคะ ก็จัดได้น่ารักมากเลย มีทั้งเสื้อผ้าเด็กชายและก็เด็กหญิงค่ะ อายุ อยู่ที่ประมาณ3ขวบนะคะ3ขวบถึง10ขวบ นี่ก็จะเป็นโซนของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง นี่ของเด็กผู้หญิงนะคะ น่ารักมาก เยอะ แยะนะคะ เยอะแยะมากเลย มีแต่ชุดน่ารักนะคะ ชุดไม่แพงค่ะ ชุดหนึ่งก็200นะคะ 200 ลด 80% นะคะ ลด 80% นะ สวยงามมาก ใครมีลูกมีหลานเนาะ มีลูกมีหลานที่กำลังแบบ น่ารัก กำลังหา เสื้อผ้านะคะ โปรโมชั่น ลด 80% นะคะ 80% อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนของ เด็กผู้ชาย ผู้ชาย ชายเนาะ บอย มีบอย ค่ะผู้ชาย แล้วก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กอ่อนด้วยนะคะเด็กอ่อน ผู้ชาย นี่ก็จะเป็นเด็กโตขึ้นมา เด็กโต 10 ถึง 12 ขวบนะคะ ของเด็กผู้หญิง ปูฟ่อง กระโปรงสวยๆนะคะ กระโปรงสวยมากเลย สวยมากเลย สวยนะคะ เสื้อผ้าเด็ก มีแต่ชุดน่ารักน่ารักนะคะ ชุดน่ารัก ค่ะ